บนเสด็จ
เดี๋ยวพี่
Billy Thekid ว่าไงเพื่อน
มันมาแล้วเหลือเดี๋ยวเพื่อนคุยด้วยหน่อย
โอเค
โอ้
แฟนพี่ดำขอให้มีความมากๆนะครับ
ขอให้มีความสุขมากๆครับหรือเปล่าขอบคุณครับท้อผม donate 100 บาทครับเลยครับไม่ต้องซื้อหรอกคนดู ผมไปแค่เลเบล ไม่ได้ไปทำอะไร เฮ้ยเฮียกระตุกอย่างวะ แต่พออัพไอ้นั่นมาแล้วพอเป็น full screen แม่งหน่วงอยู่นะ ไงเพื่อน
เอ้ยไอ้กอนไอ้เรื่องลูปอ่ะคือถ้าเกิดว่าสมมติว่ากูอ่ะไม่ได้คุมใช่ไหมสมมติว่ากูไม่ได้คุมละแต่กูไปจกด้วยน่ะแล้วเกิดเจอพวกมึงจกอยู่ได้ใช่ไหม
จกได้จกได้จกได้คือ
แล้วถ้าโดนแทงอ่ะ
โดนแทงใครแทงกูสั่งน้องว่าไม่ได้แทงนะเพื่อน
ไม่เผื่อแบบสมมติน้องมึงฉุนเงี้ยไปแย่งอะไรเงี้ย แย่งเลงอยู่ด้วยเอ็กอะ
นักเลงอะไรเพื่อนไม่มี
นักเลงด้วยตั้งแต่ชอบบัฟเลย
เพื่อน
น้องกูปล่อยพวกมึงซึมเนี่ยที่ไม่ไปเล่นกันแล้วมันโดนเด็กมึงบัฟเนี่ยมึงรู้ปะเนี่ย
ใคร
ไม่รู้น้องๆกูไม่ไปเล่นมันเลยไม่ไปเล่นกันเพราะว่าคนมีปัญหา
เขาก็ไม่เอาแล้วเพื่อน
กูก็เลยว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเล่นแล้วมีอารมณ์ก็ไม่ต้องไปเล่นซ่อมไฟ
ใช่เหรอใครเป็นคนบัฟวะ
ใครวะไอ้วนัท จำรูปลักษณะ
ผมก็ไม่รู้พี่มันเป็นหลายๆเสียงมันเป็น feel แบบว่าพฤติกรรมอ่ะ
ใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ที่บัฟก็คือจะเป็นคนเดิมๆนะ
อันนี้คือเขาบัฟเราตอนเราเล่นอยู่เลยเหรอ
มันไม่เชิงบัฟครับมันเป็นเชิงที่แบบว่า ไม่ไหวไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะมีรถ
คือในขณะที่ตีกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เป็น feel เราแหละแต่อันเนี้ยไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่แค่น้องมันกลัวแบบว่าเล่นไปแล้วแบบว่า พวกกูจะมึงก็อย่างรู้มึงอย่างที่มึงรู้ใช่ไหมว่าพวกกูมันเน้นจำนวนอะตอนเนี้ย
เข้าใจเพื่อน
เออแล้วพอน้องมึงมันโดนอะไรเงี้ยมันก็แบบเฮียมันก็เป็นแค่จำนวนเลยนะซึ่งกูเข้าใจน้องมึงได้แต่แค่แบบว่ามันก็แค่เล่นซ่อมไฟอะมึงเข้าใจปะน้องมันก็เลยว่ามันจะมีเป็นอารมณ์มันหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมไม่ไปเล่นดีกว่าน้องๆมันก็เลยปล่อยไม่เล่นกันเลยก็เลยปล่อยซ่อมไฟซึมเลย
ไม่ได้บอกก่อนชัดเจนก่อนเลยอย่างแรกเลยนะถ้ามันซ่อมไฟอ่ะมีอะไรที่มันแบบว่าเกินเลยหรืออะไรที่มันไม่ควรทำหรืออะไรที่เจอแปลกๆมาบอกได้เลยนะครับคือถ้าคนในแก๊งพี่ไปแบบไปพูดอย่างนั้นหรือมันเลื้อนเกินไปที่แบบว่าเราจะรับได้หรืออะไรเงี้ยเรามาบอกนะเพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่บินเขาห้ามไม่อยู่ไงผมก็เลยแบบว่าโอเคงั้นแบบว่าไม่เล่นดีกว่า
สั่งน้องในแก๊งอยู่แล้วครับไอ้เรื่องซ่อมไฟเรื่อง airdrop เรื่องอะไรคือมัน
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยพวกกูยังไม่อยากมีเรื่องพูดตรงๆเพราะว่าเดี๋ยวกูจะเคลียร์คนวันที่16
พี่ก๊อตหนูถามอันนี้ด้วยคือหนูอ่ะไปเล่นตู้ไฟบ่อยใช่ไหมแล้วก็หนูก็เห็นเอกเขาพูดว่าแบบถึงเราลงไปแต่ถ้ามันตรงเป็นจุดอะมันก็ตีได้อันเนี้ยหนูรู้แล้วเขาก็บอกหนูมาว่าถ้าไม่อยากเล่นให้ขึ้นรถแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบพวกหนูไปรอรับเพื่อนอย่างเงี้ย แต่เหมือนเขาก็แบบไม่พอใจเขาบอกว่าถ้าแบบพวกหนู แบบนี้อีกเขาจะแบบปั๊มรถอะไรอย่างเงี้ยสรุปว่าแบบ
ใช่พี่เป็นคนสั่งเองครับคือพี่เป็นคนสั่ง
น้องๆทุกคนว่าตอนนี้จะได้เข้าใจว่า
พี่เป็นคนสั่งน้องทุกคนว่าคือกูไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเล่นยังไงแต่กูสั่งไว้ว่าถ้ามึงจะลงแล้วมึงจะขึ้นเนี่ยแล้วมึงโดนตีตายมึงห้ามแบบว่าไอ้นี่นะคือมึงลงไปมึงต้องพร้อมเล่นนึกออกไหมลงไปคือเล่น
ถ้าเกิดว่ามึงหนีถ้ามึงหนีขึ้นได้ก็คือมึงรอด
ใช่ถูกต้องหนีขึ้นได้คือออกไปเลยอย่าทำอะไรอย่างงี้ก็คือบอกน้องแบบนี้ให้น้องเข้าใจแบบนี้ถ้าเกิดกูก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาจะขึ้นรถถ้าเขาขึ้นได้มึงปล่อยเขา นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเขาแบบว่าเอ้ยออกแล้วชัดเจนว่ามีคนเดียวออกแล้วคืออย่าไปทำเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเขาลงมาแล้วคือพร้อมเล่น อันนี้คือให้น้องคิดแบบนี้เลย
แล้วสรุปพวกหนูต้องยังไง
มันก็ มันอยู่ที่
คือเหตุการณ์อ่ะพี่คือตู้มันซ่อมเสร็จแล้ว
อันนี้กูไม่รู้แล้วต้องให้น้องเล่ากูไม่ได้ไปเล่น
มันมีคอปอ่ะพี่เบนไอคอปมันวิ่งจะวิ่งขึ้นรถ อ่ะแล้วผมก็จอดรถรับอ่ะแล้วพอไอคอปขึ้นรถได้เอ๊ะเขาก็บอกว่า ถ้ายังจอดรถรอรับอีกผมรอบหน้าผมบัมนะอะไรเงี้ย
ก็เลยไม่รู้ว่าแบบต้องหรือต้องยังไงอะไรเงี้ย
ต้องปล่อยเพื่อนตายไหมหรือว่า ออกไปเลยหรือว่ายังไง
ถ้าเป็นเวนั้นก็คือออกไปเลยดีกว่ารับผิดชอบตัวเองถ้ามึงคิดจะออกแล้วอะมันต่างคนต่างหนีแล้วอะถ้ามึงสั่งหนีแล้วอะเข้าใจปะ
นั้นมากกว่า
พี่ว่ามันต้องเป็นเวนั้นดีกว่า
ก็ไปไปก็ไปเลยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แบบขึ้นลงลงอ่ะแบบขึ้นไปแล้ว
ไม่ได้ขึ้นลงพี่
มันเจอ
ขึ้นมันวิ่งมาขึ้นรถพี่
ต้องพูดอย่างงี้เว้ยบางทีจุดต้นไฟมันไม่เจอแค่พวกเรา มันเจอพวกแบบขึ้นลง
รู้เข้าใจ
เขบวนรับเสด็จมันป่วนก็บ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ที่กูเจออะไรก็กูเจอไอ้พวกขึ้นลงรถนี่แหละขึ้นไปแล้วขับไปนิดนึงวนกลับมาใหม่อย่างเงี้ยเหี้ย
นั่นแหละมันเจอพวกนี้เยอะก็วันนี้กูเจอ Red Dot ที่สุสานมาซ่อมคนเดียวกูลงมา4-5 คนเขาบอกว่าเดี๋ยวออกแล้วครับออกให้กูก็บอกออกไปเลยปล่อยเขาไปเลยเขาคนเดียวเขาไม่เล่นก็ปล่อย
มาเลยมาเลยมาเลยวิทย์มาเลยมาเลย
นะจุดตอนนั้นด้วยอะไร
มาเลย
เข้าใจ นั่นแหละตามนั้นแหละบอกไว้ก่อนแต่เขาจะถามมันคือจะถามเรื่องปูนเพราะว่าถ้าน้องไม่แค่อยากรู้ว่าไอ้เรื่องคุมลูปอะพวกกูเขาเรียกว่าอะไรนะพวกกูตั้งใจจะไม่คุมอยู่แล้วแต่ที่คุมอยู่เพราะเล่นกันตอนแรกแล้วก็แบบคุมยาวมาโดยไม่ได้เปลี่ยนอะไร
คนไทยมีน้ำใจ
แต่ทีเนี้ยกูเลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าพวกกูจะไปจกด้วยเนี่ยจะมีปัญหาไหมแค่นั้นแหละเพราะพวกกูก็จะจกปูนไง
ไม่มีกูแค่จะทำธุรกิจตรงนี้เพิ่มเพราะว่าก็คืออย่างสมมติว่าถ้าเรืออะน็อกเซียถูกไหมหลงไหลมีมึงกับสีน้ำเงินใช่ไหมกูไม่ได้จะมาคุม กูจะมา
จกด้วย
แต่ถ้าเกิดว่า Red Dot วาเลรี่หรือน็อกต้องการไล่
ฮัลโหลลงไหลสองมีใครทำอะไร
มาคุยกัน
ก็คือมีเรื่องแหละง่าย
ใช่ก็มาคุยกัน
เพราะมันถือว่านั่นเข้าใจได้
แล้วมีข้อตกลงกันเราคุณจะมาตรงนี้ใช่ไหมงั้นผมขอคุยหน่อยนะอะไรเงี้ยงั้นเราไม่มีปัญหากันเลยดีกว่าจบแล้วคุณไม่มายุ่งตรงนี้อะไรประมาณนี้เข้าใจปะให้คุณชัดเจนมากแต่ว่า
แต่กูจะ
ก่อนเพื่อแบบว่าให้พวกมึงรู้ตัวเฮ้ยต้องการจบกูมาคุยเลยกูไม่ได้แบบว่าไปทำตัวเฮ้ยมึงไปจบ
ง่ายๆไม่ได้ให้มันเกิดการปะทะขึ้นก่อนเรื่องที่จะคุยก่อนที่จะปะทะถูกปะล่ะเพราะว่าถือว่าคุยแล้วแต่ถ้าเกิดว่าปะทะก็คือมีเรื่องแค่นั้นเอง
ปะทะคือพอมีเรื่อง
ตอนแรก
ไม่ต้องถามอีกเรื่องพี่อย่างไอ้ลงไหลกองปูนใช่ไหมอย่างอันเนี้ยคือกองปูนแล้วผมมายืนอย่างนี้อยู่ แล้วถ้าเกิดแบบว่าสมมตินะสมมติแล้วมีเอ็กอะมาสไลด์ให้ผมออกจากกองปูนแล้วเขาจกเอง
เลยใช่ไหมลูปนอก
ลื่นหรือเปล่า
ใช่ไหมไม่อันนี้ปกติใช่ไหม
ข้างใน
สมมติอันนี้แบบยังไม่ได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เดี๋ยวกูจกแค่สอง
แล้วแบบรอบหน้าผมไปทำอย่างนี้
นะพี่นะ
จะโดนตีนไหม
พี่ดิว
มันเป็นเรื่องของมารยาท
หน้างานไหว
ไม่เอาจริงนะเรื่องเอาจริงนะเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของมารยาทว่ะไอ้เปากูพูดตรงเรื่องเนี้ย
ใช่ ถ้าเป็นพี่พี่ก็ไม่ทำถ้าพี่พูดตรงนะ
และผมต้องจบ
เพราะถ้าเกิดคนที่ทำน่ะมีสองเวคืออยากมีเรื่องคือตั้งใจหาเรื่อง
กูจกแค่สองแค่นั้นอ่ะ
กับกูส้นตีนแค่นั้นอ่ะ
ยังไม่จก
ไม่ไงพี่วินถ้าเกิดแบบว่าแบบมีคนของเราทำไงแบบผมจะได้ไปห้ามไงเพราะว่า
ไม่ได้มันไม่ควรอยู่แล้วมันไม่ควรอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันเป็นเรื่องของมารยาทเว้ยเรื่องเนี้ย
หมายถึงว่าถ้าเกิดแบบว่ามันโดนทำแล้วแบบมันไปทำคืนอย่างเงี้ย
น้ำแข็งจบท่าเรือล่าง
จะได้แบบห้ามไว้ก่อน
พี่ไม่มองเราส่วนตัวเราอ่ะส่วนตัวเราอ่ะเราอาจจะไม่ทำบิลลี่ไม่ทำเนี่ยคนตรงนี้อาจจะไม่ทำเลยแต่เราจะรู้ได้ไงว่า28 26 คนที่เหลือจะทำไหมถูกไหมล่ะเราไม่สามารถห้ามใครได้หรอกสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกครับเรา
มันแตกละ
ไอชุดแก๊งเรามันรับผิดชอบร่วมกันอยู่แล้วถูกปะล่ะในแต่ละเรื่อง
น่าอยากไอ้ทอมน่าอยากเจอปะ
เราไป
เพราะถ้าพูดกันตรงๆอ่ะตอนนี้แก๊งกูยังไม่พอมีเรื่องหรอกเฮียพี่เซแม่งรับมาจากกิกกี้
คือนับหนึ่งแล้วก็เข้าไป
เข้าใจเพื่อน
ไม่ต้องเปลี่ยน
กูไม่ได้บีบ
กูบอกเลย
แก๊งอื่นนะแต่หมายถึงว่า
เข้าใจ
กูต้องการปูนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันอะไรเรามาเจอ
เอาง่ายๆอ่ะเอาง่ายๆอ่ะก็คือง่ายๆว่ามึงแค่ของกระจกด้วยแค่นั้นแหละ
ถูกต้องเพื่อน
แต่เข้าใจแล้วแค่นั้นเองก็คือจกได้ไม่มีเรื่องเนี่ยอยากรู้แค่นี้แหละ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลครับ
แล้วเรื่องซ่อมไฟมึงเล่าอะไรเขาฟังก็ลองถาม
ฮัลโหลดีมั้งไง
อาจจะได้คุยทีเดียว
เหรียญที่ผมตีอาวุธแตกไปผมต้องใช้เก็บต้องเก็บตู้ไหมพี่
เก็บตู้ไหม
ไอ้เหี้ยการห้ามน้องไม่ให้ไปเล่นมันไม่ใช่ทางออก
พี่ปื้มยาหมดละ
ในตู้มันไม่ต้องเอาไว้ในตัวใช่ไหมพี่ต้องเอาไว้ในตู้ใช่ไหม
ไปเลย
ในตู้แค่นี้
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ปื้ม
ไอ้พี่จะบอก Red Dot อย่างนี้ก่อนครับคือถ้าเกิดไม่สบายใจในเรื่องซ่อมไฟอ่ะพี่อยากให้มองแบบนี้มันอาจจะ
หมดแล้วนะ
พี่อาจจะเป็นเซพี่อาจจะเป็นคนแก๊งกับเราก็จริงแต่อย่างที่พี่พูดอ่ะมันถูกนะคือเราแก้ปัญหาผิดทางคือไม่ใช่ว่ามันกลัวมีปัญหาก็เลยไม่ไปเล่นพี่จะบอกให้สบายใจเลยครับเรื่องซ่อมไฟโอ้ย
โอ้ยเฮียเอ้ย
ลงได้สวย
น้องอะไรอ่ะ
สวยอะไรอ่ะสวยลงสวย
โอ้ตลอดอะไรครับเนี่ยโอ้โห
เกือบตายอ่ะเฮียเกือบตายอ่ะ
ขอโทษที
กำลังหิวข้าวด้วยโอ้
เลยอ่ะ ข้าวหมดเลยข้าวหกแล้ว
เรียกมัน
ขอโทษทีครับ
ไม่ใช่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ห้ามแบบทุกวันแต่แบบสมมติวันนี้มีเรื่องมาใช่ไหมแล้วถ้ามันแบบมัน
อารมณ์ประมาณว่าเพิ่งปะทะมา
ใช่แล้วก็เลยบอกก็จะบอกว่าแบบหยุดเล่นนะไปเล่นวัน
แต่ที่กูเห็นนะคือแต่ที่กูเห็นคือพวกมึงไม่ไปเล่นเลย
ไปเล่นวันนี้หนูก็ยังไปเล่นเจอพี่อยู่เลยใช่ปะ
ไปเล่นแต่ว่าไปเล่นที่แบบว่ากลุ่มน้อยแบบไอ้มีผมอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ไป
แล้วคนอื่นมันก็อยากเล่นไงมึงเข้าใจไหมมึงไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ควรไปห้ามกันเล่น
พี่จะบอกให้เราสบายใจอย่างนึงคือพี่คอยบอกน้องตลอดว่าเรื่องซ่อมไฟ
ที่มันเป็นไม่ใช่ลูปในนะลูปนอกนะ
ที่ ซ่อมไฟ airdrop หรืออะไรเนี้ยเราพอจะเข้าใจภาพใช่ปะพี่กำชับตลอดครับไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องพวกนี้นึกออกไหมแต่เรื่องที่เราแบบกลัวมีปัญหาแล้วไม่ไปเล่นพี่มองว่ามัน
นมมึงเลยกองนี้เปล่า
นิดนึงพี่มองว่าเรามาคุยกับเราแบบนี้ดีกว่ามันเดิน
ผมเห็นแบบว่า
ได้อะไรเงี้ยแต่คือ
ไอ้จังหวะซ่อมเสร็จอะพี่ แบบว่าเอ็กเขาแบบว่าบัมรถอะ
อันนี้นาน
ที่ออกอะไรเงี้ยนานไหมเรื่องนี้
อาทิตย์กว่าแล้ว
อาทิตย์กว่าใช่แต่ว่ามีการบัมรถ
พี่พยายาม
ปล่อยผ่านไปเลยนานแล้ว
พี่รับเรื่องนะไอ้เหตุการณ์พวกเนี้ยแต่พี่อ่ะปรับไปหมดแล้วคือทุกวันนี้เรายังเจอไหมล่ะ
พี่ไม่เจอเพราะว่าไม่ได้เล่นพี่ไม่ค่อยได้ไป
เราลองไปพี่รับ report มาเหมือนกันแต่คือในสิ่งที่น้องมัน report มาแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงอ่ะเราเข้าใจปะซึ่งอาจจะไม่ใช่เราก็ได้แต่คือบางทีการ report มาแบบขึ้นขึ้นลงแก้ปัญหาไงดีวะพี่อะไรเงี้ย
พี่ท็อปไปรับของ
พี่ก็เลยให้ปัญหาน้องมันก็ bump เขาเลย
อะไรไว้เส
หมายถึงพวกหนูเหรอพี่ขึ้น
ไม่ใช่อาจจะไม่ได้เป็นพวกเราแต่คือในสิ่งที่
สะพานใช่ไหมพี่
ให้วิธีแก้น้องไปอ่ะมันอาจจะคือการขึ้นรถเนี่ยพี่ก็บอกน้อง bump ไปเลยถ้าเขามาเล่นแล้วเขาขึ้นรถหนีหรืออะไรเงี้ยมันก็ bump ไปเลยอะไรเงี้ยแต่พอหลังๆมาพี่ก็แก้แบบว่าถ้าเขาขึ้นรถได้ก็คือไม่ต้องไป bump เขาอะไรเงี้ยปล่อยเขาออกเลยอะไรเงี้ยซึ่งพี่บอกว่ามันบางทีบางเรื่องมันเจอมันเป็นครั้งแรกหรือมันเป็นอะไรที่มันแบบ
ดิวพี่จบไปกี่กองนะมันมีนี่อ่ะ
มีอะไรนะ
ซึ่ง
มันยังเหลืออีกกอง
จะมีครับคือเมื่อไหร่ที่เราเกิดการปะทะคนอื่น
จบไปต่อไหม
หนึ่งเนี่ยเรื่องแรกที่มันจะมีนะก็คือเรื่อง
จบไปเลยเหลือแค่ไหนมันจบไปเลย
อารมณ์อยู่แล้ว
เดี๋ยวไล่ดูก่อนว่ามันเดือน
เพราะมันเกิดการฆ่ากันเกิดขึ้นถูกไหม
กระดาษกลาง
อันนี้เราเข้าใจพี่ไหม
เข้าใจค่ะพี่
ส่วนเรื่องคำพูดหรือเรื่องอะไรที่มันเป็นคำพูดที่แบบณตอนนั้นหรืออะไรมันอาจจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นก็ได้ครับจนทำให้เราคิดไปเองหรือเปล่าว่าเฮ้ยผมจะต้องมาหาเรื่อง Red Dot ต่ออะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
อ๋อแล้วก็
ทำไม
ไอ้เรื่องบัมรถนี่น่าจะจบแล้วเนาะที่แบบว่า
TTB กูมาจอดอยู่
ไอ้คนตอนแรกของผมสลบตู้ไฟแต่ว่ามันนานแล้วแหละเป็นอาทิตย์แล้วแหละแล้วเขาก็แบบว่าไล่บัมแบบล้ำบัมรถกระแทกรถ
พี่คนที่พี่แทงไป
มันของไอจูไม่ใช่หรอ
แต่ว่าแบบ
เฮ้ย
คือมันมีน้องที่ไปด้วย
รถใครบ้างวะช่วงเนี้ย
ชื่ออะไรนะ
ไม่ได้บัมเลย
เป็นหลานพี่เซหลานพี่เซ
ไอ้ท่าเรือล่างคือ
ฟังวอพี่ก่อนดิมึงซ่อมไฟกันเนี่ยมึงเจออะไรแปลกๆบ้างไหมตอนช่วงเนี้ย
เจอ
พี่แบบว่า
เจอแค่ขึ้นรถลงรถอะพี่
คือตอนเนี้ยคืออาดีเขาเหมือนเขามาคุยกับพี่มันว่าไอ้บินมันมาคุยกับพี่ว่าเด็กมันไม่ได้ไปซ่อมไฟเพราะว่าเหมือน feel เราไปบัฟเขา งงไหมคือเหมือนเราไม่อาจจะไม่เชิงบัฟมากหรอกก็มีคำพูดเป็นคำพูดติดเล่นของพวกมึงอ่ะเขาได้ยินเขาขวัญอ่อนแหละมั้งกูว่า เขาเลยไม่ไปเล่นอันนี้คือเหตุผล
มันมีอันนึงอ่ะพี่ที่เคยพูดคือที่ว่า เขาอ่ะ เอารถเข้ามาบังเพื่อนเพื่อที่จะให้เพื่อนขึ้นรถแล้วมันชนพวกผมแล้วล้ม
อ๋อ
แล้วผมก็เลยแบบพูดออกไปผมก็บอกว่า ถ้าจะไม่เล่นก็ออกไปครับมันชนคนอื่นอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
อาดีใช่ไหมเวท
ใช่อาดีแค่ผมเล่าให้เขาฟังก็ได้ อยู่เนี่ย
ไอ้บินลองฟังเรื่องนี้ก่อน
ใช่กลัวปัญหาเขา
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงกูคุยกับน้องอยู่เพราะว่ากูแค่มองว่ามันอ่ะคิดเล็กคิดน้อยเกินเว้ยกับเรื่องพวกเนี้ย
เดี๋ยวกูอยู่ฟังเพื่อนถูก
แต่มันเป็น
เพราะว่า
ไม่ไปทำงานเลยเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟัง
มาจกอ่ะ
เพราะว่าคือแม่งแบบว่า
แต่งตัวประหลาด
จะใช้คำพูดยังไงดีอ่ะคือแบบเรื่องมันเกิดมาแล้วอะแล้วมันเรื่องเกิดมาสักพักแล้วใช่ไหม แต่ทีเนี้ย
จกได้ไหมครับ
มึงก็ยังแบบว่าพูดถึงเรื่องนี้อยู่
แต่คือในตัวที่ปล้นไปไม่มีนะมีแค่บัตรเกตโทรศัพท์ปูน
มันเอารถมึงมาได้ไงถ้างั้น
กูจอดไว้ที่แลนด์จอดไว้ตรงที่เราอยู่กันอะ
ผมอยู่ในใจพี่
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลช่วงนี้มึงฟังพี่นะฟังพี่ดีนะไอ้เล้าหมูหลงเอ้ยไม่ใช่เล้าหมูหลงไหลท่าเรือมึงไปจกมึงไม่ต้องแทงใครเลยนะกูอยากรู้เหมือนกันว่าใครจะแทงเราแล้วใครจะจกกับเราบ้าง กูอยากรู้เหมือนกันไม่ต้องแทงใครเลยนะ
คือไม่ต้องแทง
คือใครจะจกมึงให้จกไปเลย เข้าใจปะไม่ต้องแทงแล้วมึงก็มา report พี่ว่ามีใครจกบ้าง
เอาแค่หมูแน่ๆใช่ไหมพี่
ไอ้หมูเนี่ยหมูเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมใครจกแทง คือหมูเราคุมง่ายๆเลยแต่ไอ้หลงไหลกับท่าเรือเนี่ยเราไปแจม นึกออกไหมมึงอยากจกมึงก็ขับไปจกแค่นั้นเอง
โอเค
ไอ้เหี้ย คืออ๋อกูรู้แล้ว คือกูรู้แล้วเดี๋ยวคุยกันก่อน
แบบว่าอิฟไว้ก่อนอ่ะ
กูรู้แล้วมันคิดมากเพราะอะไร มันคิดมากเพราะมันโดนหลายเรื่องเว้ยอันนั้นมึงคุยกับมันเลยถ้างั้นอะ
ไอ้เรื่องขายยาอย่างเงี้ยพี่
ฟังมาเรื่องนึงแล้ว เรื่องแรกเลยนะไอ้เรื่องซ่อมไฟคือมันมี Red Dot เนี่ยเคยเอารถไปจ่อรับเพื่อนใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยไอ้รถคันนั้นอ่ะมันไม่ได้จ่อรับเพื่อนอย่างเดียวมันขับเดินหน้าเดินหลัง มันชนคนอ่ะนึกออกไหม มันชนคนนะครับแล้วเอ็กก็เลยพูดว่าถ้าจะซ่อมก็คือลงมาซ่อมไม่ใช่แบบมาขับรถ มันชนคนอ่ะให้ออกไปอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือคำพูดจากเอ็กนะไอ้เรื่องที่เอารถมาจอดรับอันนี้
ถ้าเป็นวันเดียวกันนะพี่คือเพื่อนคนนั้นเขากระโดดหนีมีดใช่ไหมเราจะไปขึ้นรถแล้วมันพอมันเลยรถเพื่อนก็เลยถอยไปรับพอมันเดินหน้า
นั่นแหละ
สุดท้ายมันคนละมุมมันคนละมุมมองไงใช่อันนี้คือมุมมองมึงไงอันนี้แต่ที่เขาพูดอยู่คือมุมมองเขา
ผมพิมพ์เวลาให้ละ
ต้อง
จกเลยจกเลยจกเลย
บางทีอ่ะมันอาจจะไม่ได้เรื่องแต่ที่พี่บอกอ่ะเรื่องมันอาจจะไม่ได้เกิดจากเขาจากเราอย่างเดียวไงเข้าใจปะ เอาเรื่องมันอาจจะไม่ได้เกิดจากเขาอย่างเดียวมันอาจจะเกิดจากการกระทำของเราก่อนก็ได้
ก็มาจก
มึงมองว่าถ้าเกิดว่ามันจะหาเรื่องเราอ่ะมันหาเรื่องเราตั้งแต่วันนั้นแล้ว พี่จะบอกว่ามึงไม่ต้องแบบเก็บเรื่องพวกนี้มาคิดเล็กคิดน้อยหรอก
กระจกกูกระจกห้องตึกเลย
เใช่ถูกต้องคือพวกผมมีเหตุผลพอที่คือผมไม่เอาเรื่องโง่ๆมาเพื่อแบบว่าเฮ้ยเราตีนะมันไม่ใช่อ่ะ
ล่นให้มันสนุกเถอะ
ท่าเรือคือฟามิงโก้
อันนี้ผมพูดตรงๆก่อน เลยอันนี้เรื่องแรกส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวให้วินพูดแล้วผมยืนฟัง
ไม่แล้วพี่กลัวเหรอ
ไม่หรอกมันไม่มีอะไรกูแค่มองว่ามันทุกอย่างมันคุยกันได้หมดเว้ยถ้าเกิดจะมีปัญหาอะไรเงี้ยก่อนจะตีกันยังไงมันก็ต้องคุยกันก่อนอยู่แล้วถูกปะล่ะ
แยกคนอื่นด่ากูไม่ก็เจ็บ
จุดซ่อมไฟเนี่ย
คนใกล้ตัวแม่งด่ากูเจ็บไหม
มึงก็นั่นแหละไปผูกคอตายซะไปไอ้เหี้ย
เด็กพี่มันก็ใช้
น่าจะหัวแดง
ในเมืองคุย
ใช้คำแบบว่าล้อหลอกหน่อย
ใช่มันคุยกันเล่นๆบางคำมันเข้าใจว่า
ใช่ไหมเนี่ย
ฝั่งตรงข้ามฟังแล้วมันดูแบบว่ามีอารมณ์นิดนึงหรืออะไรบางทีผมก็พยายามคุมครับมันคุมยากอยู่ในเรื่องพวกนี้เอาจริง
อีฟามิงโก้ไหม
ใช่มันเหมือน RT อ่ะมันเหมือน feel RT เว้ยเปล่า
มันเหมือนที่แบบว่าเรามีคนนึงไอ RT เออเหมือนกันเลย feel นั้นเลย
มันเหมือนมัน feel เดียวกันเว้ยนั่นแหละใช่เพราะว่ามันจะมีแบบสิ่งที่เพื่อนเราหรือน้องเราพี่เราไปทำโดยที่เราก็ไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยเขาทำมานะแต่ว่าเขามาเล่าให้ฟังเขาก็ไม่ได้เล่าในสิ่งที่เขาทำเขาแค่เล่าในสิ่งที่เขาถูกกระทำเหมือนที่
ไม่มีหรอก
มึงบอกกูเนี่ยว่าเอ้ยพี่เขาชนรถแต่เขาก็ไม่แต่มึงก็ไม่ได้เล่าให้กูฟังนะว่าเพื่อนมึงถอยรถไปชนเขาเนี่ยนึกออกปะ
ใช่ครับพี่ยังไม่รู้ว่าเราเพราะว่าเมื่อกี้น้องเนี่ยแบบเนี้ยว่ามันเป็นอย่างนี้ครับพี่ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อโอเค
หัวแดงผู้หญิงผู้ชาย
มันมีอารมณ์ก็เพราะว่าเราเนี่ยแหละถอยรถเดินหน้ารถไปชน
ผู้สิง
ชนคนอ่ะนึกออกไหมคือถ้าเรามีเจตนาที่จะรับแล้วจอดเฉยๆแล้วมันไม่ได้ขยับอะไรมันก็คงไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยครับนึกออกไหมนึกออกไหมมันคนละมุมมองอ่ะไอ้เรื่องเนี้ย
ผม
ใช่ครับแต่พี่ยังไม่อยากเหมือนเดิมครับคือไอ้ซ่อมไฟ
อยากรู้ว่าตอนรอดักกินยางกับดักคัท
มองว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นจุดที่แบบไว้ให้เราเล่นหรืออะไรเงี้ยนึกออกไหมได้เงินด้วยได้เล่นด้วยแต่ว่ามันจะมานั่งมองว่าเฮ้ยกลัวจะแก๊งนั้นจะมา
คือง่ายๆหลังจากเนี้ยเป็นไปได้อ่ะมึงไม่ต้องรอกูหรอกถ้ามึงรอกูก่อนจะได้คุยกับมันนานเป็นไปได้มึงคุยกับก๊อตเลยเว้ย
ล้อส้มมั้ง
คุยไปเลยเว้ย
ก็มาเลยเหมือนตั้งใจชน
ไม่ที่คุยแบบรอพี่มาเพราะว่ามันเป็นเรื่องปูนด้วยไง
มันก็คุยได้มันก็แค่ไปคุยเองเว้ยพี่แล้วหนูไปจกได้ไหมแค่นั้น
นะพี่ปื้ม
อ่ะถูกไหม
คุณจกหมดยังเนี่ยจะรับ
คุยไว้
ที่เพราะที่กูเนี่ยกูฝากเนี่ยกูไม่ได้เข้าเนี่ยกูฝากให้มึงดูเนี่ยมึงต้องแบบไอ้นี่นะเว้ยเปล่า
ยังจกไปสี่
มึงต้องแบบขึ้นมานำคนนะเว้ยนึกออกไหม อย่างที่กูบอกทุกครั้งว่าเวลามึงทำอะไรมึงไม่ต้องรอกูมึงอย่าเอากูเป็นจุดศูนย์กลางไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น
เลยแล้วปะ
ตอนที่กูมาทำแก๊งเนี่ยกูพูดตรงๆว่ากูเนี่ยก็มาทำให้พวกมึงเนี่ยอยากหมด RedM ไปก็ได้ได้มารวมตัวกันใหม่ได้มีที่เล่นทำด้วยกันแต่กูเข้าใจว่ามันยังใหม่ไงแถมคนที่รับมาก็เสือกใหม่กว่าอีกทีนี้
ใช่เราไม่พร้อมไม่ผมก็เลยเลี่ยงไอ้เหี้ยมันต้องเลี่ยงเยอะ
เหี้ยคนที่รับมาก็เสือกใหม่กว่าอีกเหี้ยบูธยังไม่เป็นเลย
เพื่อนว่าไง
อยู่ไหน
และเหลืองและเหลือง
ไอ้ที่บอกคุยเลยมีอะไรไม่ต้องรอพี่มึงคุยกับก๊อตเองเลยมึงแค่ต้องกล้าคุยเว้ยแค่นั้นแหละ
ได้คุยได้แต่ว่านั่นแหละยังไม่กล้าสดไงไอ้เหี้ยลำยังไม่เป็นเลยไอ้สัตว์ชิบหายดิพี่
เหี้ยเลยอ่ะเอ้ยแต่วันนั้นมึงซ้อมให้พวกกูเป็นไงบ้างวะไอ้ก๊อตเอ้ยวันนี้คืนนี้บ้างปะ
กี่โมงเพื่อน
เอ้ยมึงเราครบป่ะวันเนี้ยไอ้เบาสักเที่ยงคืนได้ไหมเที่ยงคืนได้ไหม
ดึกไปเพื่อน
คุณตำรวจ
ห้าทุ่มอ่ะห้าทุ่ม
คุณตำรวจ
มึงมี
กระเป๋าอะไร
กูมีคนมันมีคนวะก็สามมันประมาณตีไป25 25 26 28 25ขึ้นไปอ่ะแน่นอน
เอาให้มาส่งแลน
25ขึ้นไป
โอ้ตอนหนูเป็นไม่เห็นได้
เฮ้ยฮัลโหล
ส่งได้
376
เฮ้ยมาแฟนเหรอ
ไอ Red Dot เขาชวนซ้อมพวกมึงว่าไงกันหลังไอ้ดอก
เอาอีกแล้วอ่ะ
ได้ผมว่าง
ได้พี่ได้
ได้หมดพี่แต่ขอไม่ดึกแบบวันนั้นนะหมดแรง
พี่กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่า training 5 ทุ่มดีแล้วเราเข้าเลยได้ไหม
ไม่ติด
ห้า
ไม่ได้มีงานแก๊ง
ก็ได้นะพี่เพราะว่าไม่ได้มีงานแก๊งอ่ะ
ก็เราเล่นในดอกเสร็จใช่ไหมเราก็เตรียมตัวแล้วก็รอซ้อม
อุ้ยชอบผมชอบไปเลยไปตั้งแต่ตอน
เฟี้ยวเลยงั้น
เช็คคนไหมพี่เช็คคนก่อนไหมพี่
คน
เราน้อยชิบหาย
ก็ในวอลเนี่ยคิดว่าไงกันอ่ะ
ก็22แล้วป่ะได้ผมว่าในวอลไม่น่าติดปัญหา
ไม่ตอนนี้คือ main หลักเนี่ยในวอลพวกคนที่มาเสริมมามันหาได้อยู่แล้วว่า ถ้าในวอล22คนโอเคหมดเลยก็จบที่ได้ตอบเขาโอเค
ผมไม่ติด
ในวอลไม่น่ามีอะไร
เพื่อนเรายังอยู่ก่อน
เวลา
จะได้เรียกขึ้นฝั่ง
final หน่อยตีหนึ่งเนาะไม่เกินตีหนึ่ง
ตีหนึ่งก็ได้พี่5 ทุ่มตีหนึ่งก็ได้พี่ผมว่าเวลานี้มันปกติ
ได้ ฮัลโหลเบน5 ทุ่มถึงตีหนึ่งเพื่อนได้เวลานี้
ได้โอเค
เพราะว่าเรามี airdrop 4 ทุ่มครึ่งเสร็จ5 ทุ่มเซิร์ฟ training รีพอดีเราก็เข้าไปเล่นเลย
ได้ไอเปาบอกรู้เรื่องเพื่อนตามนี้แล้วมีแล้วหลังจากนี้มีอะไรมึงก็คุยกับก๊อตเลย
แล้วพี่ฝากไว้งี้แล้วกันไหนๆก็เจอ Red Dot แล้วคือแนวทางที่ชัดเจนมากมีอะไรคุยก่อนได้เจจาก่อนได้ซึ่งไอ้เรื่องปูนหรือเรื่องอะไรอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของความแค้นหรือเรื่องของส่วนตัวนะมันคือเรื่องของธุรกิจ ซึ่งเราจะตีกันเรื่องธุรกิจมันก็ไม่แปลกถูกไหมไอ้บอล
อะไรไม่เป็นไร
ชื่ออะไร
ป้อนไหน
เปา
ชื่อโยนัสมันชื่อโยนัส
มันชื่อสมหมายมึงเรียกมันเลยสมหมาย
อันนี้คือสมหมายเหรอ
เออสมหมาย สมหมายฮอปเปอร์ไอ้เหี้ย
จะบอกมึงว่าคืออย่างไอ้บินไม่อยู่ไหนบินอะเจ๊คือมึงก็ต้องเป็นคนคุยแทนมึงหวังไอ้บินไม่ได้หรอก
เข้าใจอยู่
เรื่องคุยอะคุยได้อยู่แล้วถ้าเกิดพี่อะมึงคุยได้เลยอะไรก็ได้ตาม
ได้ไล่อย่างนี้ตอนโดนอุ้มเดี๋ยวไล่กูนะ
เรื่องซ่อมไฟเรื่อง airdrop พี่อยาก
จำเบอร์หนูได้ยัง
ใน part ของแก๊งพี่อะ
จำเบอร์หนูไว้นะ
ถ้าคนมันจะตีมันตีมาตั้งแต่แรกแล้วกูจะบอกให้
ไอ้เรื่องคำพูดเรื่องอะไรอ่ะมึงก็หูลงไปก็ได้ถ้ามันรับไม่ได้
มันเล็กๆน้อยๆมันเล็กๆน้อยๆอ่ะ
ถูกปะล่ะ
ไม่พี่มันก็
เอาไว้ถ้ามัน
มีคนที่
เอาไว้
หูทวนลมได้กับไม่ได้ไงคนที่ไม่ได้หนูก็เลย
ถ้าไม่ได้
บอกว่าถ้ามึง
เอางี้สุดท้ายอันนี้เลยพูดกันแบบพูดกันตามความเป็นจริงเลยนะพูดกันแบบตามความเป็นจริงเลย
ว่าพอน้องมันไอ้นี่ใช่ไหมหนูก็จะบอกน้องมันว่ามึงไม่ต้องเล่นแล้วมึงไปเล่นแบบวันอื่น
อ๋องอมมันงอมถูกไหม
นึกออกไหม
อ๋องอม
ที่พี่บอกว่าทำไมหนูห้ามน้องไปเล่นอ่ะหนูไม่ได้ห้ามมันไปเล่นทุกวันเว้ย
เฮียมันงอมไม่ได้นะเว้ยเอาจริงอ่ะ
ไม่พี่มันไม่ได้งอมพี่อ่ะพี่โดน
อ่ะสรุปงอมไม่งอม
ไอ้นี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละเนี่ยไอ้นี่ใช่ไหมมันโดนไอ้นี่มาใช่ไหมมันโดน
ขอบคุณครับปีที่11ครับ
ใช่ไหมแล้วมันก็มาหัวร้อนแล้วหนูบอกถ้ามึงหัวร้อนมึงไม่ต้องไปเล่นแล้วเดี๋ยวมึงไปทำอะไรใส่เขาแล้วมันแบบ
มันบัฟหนักอะไรขนาดจะงอมเลยเหรอวะ
ไม่หรอกกูว่านะมันไม่ได้บัฟหนักหรอกไอ้เฮียเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยความรู้สึกเร็วกูบอกให้
ไม่ได้บัฟหนักแต่ผม
ไอ้ง่ายอ่ะละเอียดอ่อนอ่ะโดนด่านิดนึงก็อุ้ย
หมายถึงไอ้นี่ไอ้พีไม่ใช่
ไอ้เฮียไม่เข้มแข็งเลยคุย
ไม่ใช่ผม
เฉยคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมไปสนามบินล่างอะ
ไม่แล้วก็อาร์ทีอย่างอาร์ทีอย่างอาร์ทีเงี้ยกูก็พูดแล้วเปิด เริ่มไปพูดใส่เขาแล้วกูพูดหลายรอบก็ยังจะพูดอยู่กูงง
ใช่หนูก็ถึงบอกว่าถ้ามึงอารมณ์ร้อนเนี่ยมึงไม่ต้องไปเล่นนะอะไรเงี้ย นึกออกไหมไม่ได้แบบว่าห้ามแบบไม่ต้องเล่นแล้วนะ
ใต้พระรามแปดหาย
ไม่
แค่แบบนั้นช่วงตอนนั้นเฉย
ๆฮัลโหล รอไม่ได้พยายามจะขโมย
อะไร
โจเช็คให้เช็คกู
เช็ครถให้ว่ารถมันหลอกหรือเปล่ากูบอกว่าพี่ยังไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น
วอเจ็ดเหี้ยอะไรเหี้ย
ถ้าอยากรันอย่ากลัวท่อนไม้ที่ขวางทางเว้ยน้องเฮีย
เดี๋ยวเพื่อนรู้เรื่อง
เจอกันเพื่อน
ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
5 ทุ่มนะ5 ทุ่มนะ
ถือทำไมครับ
รู้เรื่อง5 ทุ่ม5 ทุ่ม
ครับ
ก็อยู่ตรงไหนของแลน
ถือทำไม
แลนเหลืองเลยครับตรงหน้าตู้เลยครับ
ลองดูอีกทีลองดูอีกทีดิสัตว์รู้เรื่อง
หายหมดไวยังวะ
มันขึ้นมาสักพักหนึ่งเราไม่ได้ดู
พี่เบนเหมือนพี่จ๋าพี่บาง